สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ พิกัดไหนปัง พิกัดไหนเลิศ พิกัดพิกัดไหนสุดยอดกชกรจะไปหาคุณนะคะ วันนี้ก็มาที่อยุธยาอีกแล้วนะคะ ซอยพยอม ยี่สิบสาม นะคะ สั่งมะพร้าว อาทิตย์ละ ห้าร้อย ลูก พันลูก สามร้อย ลูกนะคะ รอบนี้สองรอบ สามร้อย ลูกสองรอบ เมื่อวานเมื่อวานให้ให้ให้คนงานมาส่ง วันนี้กชกรมาเองจ้ะนะจ๊ะนะเออรอบนี้กชกรมาเองค่ะ ไม่ได้หรอกค่ะ ก็คือประมาณว่า เรา ติดตามและดันการตลาดให้คุณทุกช่องทางนะคะ อ่าสาขานี้จะอยู่ซอยพยอม ยี่สิบสาม ซอยพยอม ยี่สิบสาม หน้าเซเว่นนะจ๊ะ หน้าเซเว่น แล้วก็ ข้างหมู่บ้าน เปรมฤทัยเลสปาร์คนะ มาที่นี่มีเซเวงเซเว่นเรียบร้อยนะจ๊ะ แล้วก็จะมี ทำเลของอาหารทุกสิ่งทุกอย่างนะจ๊ะ แล้วก็จะมา ตบท้ายด้วย มะพร้าวน้ำหอมปั่นนมสด นะจ๊ะ สูตรดั้งเดิมของบ้านแพรวนะจ๊ะ หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะจ๊ะ สูตรนี้มีที่นี่ที่เดียวลิขสิทธิ์ของกชกรนะจ๊ะ แบรนด์กชกรเพียงผู้เดียวนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยอดขายวันนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามเจ้าของร้านกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ สาขาไหนปัง สาขาไหน เลิศ สาขาไหน ต้องการกชกรไปทุกพื้นที่นะจ๊ะ วันนี้ไปถึงสมุทรสาครมาแล้วนะจ๊ะ แวะตกเย็นมาที่ อยุธยาต่อนะคะ ประมาณว่าบินได้หายตัวได้ <laughs> นะ มามาถามเจ้าของร้านกันดีกว่า มันมันก็จะเย็นแล้วมันก็จะมืดมืดเบาๆนะจ๊ะ สวัสดีค่ะพี่พลอย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ผู้ชายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะ โอเคนะจ๊ะพี่พลอยขอสอบถามหน่อย
ปิดหน้านี่
ปิดหน้านิดนึงพี่พลอยบอกเขินนะจ๊ะ โอ้ไม่เป็นไรดอกเศรษฐีนีเขิน วันนี้เป็นยังไงบ้างวันอาทิตย์
ขายดีมาก
ขายดีมากเสาร์อาทิตย์ขายดีมากใช่ไหม วันนี้การันตีไปเลย เป็นเงินเท่าไหร่
สามถึงสามพันสี่พัน
สามพันเกือบสี่พันแล้วนะจ๊ะ ถ้าเสาร์อาทิตย์นะ พี่พลอยการันตีเลยสามถึงสี่พัน แล้วทีนี้ถ้าวันธรรมดา
คนธรรมดา สองพันพันห้าสองพัน
อืม ไม่ต่ำไม่ต่ำนะคะ เพราะส่วนมากแล้วจะเป็นลูกค้าประจำใช่ไหม
ใช่ค่ะลูกค้าประจำ
อ่าส่วนมากแล้วจะเป็นลูกค้าประจำก็จะประมาณว่าห้าแก้วสิบแก้วเราส่งให้ด้วย เพราะพี่พลอยจะเขาจะมีเขาจะมีเครื่องบินส่วนตัวแว้นแว้นแว้นได้อะไรประมาณนี้นะคะ แถวบริเวณใกล้เคียงนะ ถ้าสมมุติว่าไกลหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีค่าจัดส่งตามจริงไม่แพงนะคะ พิกัดซอยพยอม ยี่สิบสาม นะจ๊ะอ่าอยุธยาเนาะ แล้วก็ หมู่บ้านเปรม หรือไทยเลสปาร์คจะเรียกยากนิดนึงนะจะจะจะอยู่ติดถนนใหญ่เลยแล้วก็อยู่หน้าเซเว่นข้างๆก็จะมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะให้ให้ให้เลือกทานได้เลยมีไก่มีลูกชิ้นมีบาร์บีคิวมีก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวแล้วก็สำคัญเลยน้ำมะพร้าวน้ำหอมปั่นนมสดสูตรดั้งเดิมของบ้านแพรวแบรนด์กชกรคอยเสิร์ฟให้ทุกร้านเลยนะจ๊ะ โอเคเนาะงั้นก็ ฝากไว้ด้วยนะคะใครที่อยู่เขตใกล้เคียงใครที่อยู่แถวเอ่อ แถวนี้ใกล้อะไรมั่ง คลองหลวง
ใช่ค่ะคลองหลวง
รังสิต
คลองหลวงนวนครแถวเขตนวนคร
แถวเขตนวนครแล้วก็
พระอินทราชา
แล้วก็อะไรนะ
แถวพระอินทราชาฝั่ง
แถวพระอินทราชานะจ๊ะโอ้ไฟเพิ่งจะมากดชกรเพิ่งจะสวยนะเออเมื่อกี้หน้าดำมาก <laughs> โอเคนะคะฝากไว้ด้วยนะการันตียอดขายนะคะ อ่าสามถึงสี่พันถ้าเสาร์อาทิตย์ถ้าวันธรรมดาการันตีพี่พลอยเพิ่งจะเปิดแฟรนไชส์ได้เดือนกว่านะอันนี้การันตียอดขายเลยแล้วก็ฝากด้วยลูกค้าที่สนใจอยากจะชิมรสชาติอยากจะซื้อแฟรนไชส์ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ทักทายสอบถามพื้นที่แบบได้อ่าใกล้เขตใกล้เคียงพยอมก็จะมี อ่าพระอินทร์ใช่ไหม เออแบบก็ไม่ค่อยชินเนาะถ้าอยู่เขตแถวแถวคลองหลวงแถวลำลูกกาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ทักทายมานะแปมจะแจ้งพิกัดให้นะคะลองมาชิมดูเราจะมีจุดจุดทุกเขตละสามพื้นที่เท่านั้นนะแบบรับแบบไม่ได้รับมั่วซั่วนะจ๊ะสามพื้นที่เท่านั้นและห่างกันพอสมควรจบแค่นี้คือคือไม่รับเพิ่มนะจ๊ะทุกเขตเลยเขตละสามสาขาเท่านั้นฝากไว้ด้วยนะคะ มะพร้าวน้ำหอมสูตรดั้งเดิมของบ้านแพ้วลิขสิทธิ์ของแบรนด์กชกรหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะจ๊ะสูตรหวานน้อยต้องการหวานคนที่ชอบหวานมากๆบอกได้เราเพิ่มให้นิดนึงไม่ให้เยอะเพราะเรารักสุขภาพลูกค้าโอเคนะคะแค่นี้ก่อนละกันบ๊ายบายพี่พลอยสวัสดีลูกค้าหน่อย สวัสดีค่ะพี่พลอยสวัสดีค่ะ อ๋อใครมัน เป็นยังไงบ้างคะอร่อยไหม
อร่อยค่ะหวานน้อย
อร่อยเนาะ หวานน้อยโอ้โหกินคนเดียวฟินเวอร์
เอาก็มันอร่อย
<laughs> ฟินเวอร์ว่าตายกูโอเคสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
ค่ะเอาถามก่อนที่ร้านหนูได้เท่าไหร่
ถ้าวันปกตินี่วันจันทร์นี่วันนี้ถึงไอ้วันศุกร์ก็ได้ประมาณ สักแปดสิบแก้วก็คือเป็นเงินสักสองสามพันแต่ว่าถ้าเกิดเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็ว่านี่นี่ร้อยอัพขึ้นทุกวันใช่ค่ะ
สามสี่พันประมาณนี้
ใช่ค่ะประมาณนี้ค่ะ
ยืมตังค์หน่อย
ยากหน่อยนะเรื่องตังค์นะ
โอเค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 บอกว่าเรื่องตังไม่คุยไม่คุยกับกชกรนะคะเรื่องตังเศรษฐีนีบอกไม่คุยกับกชกรโอเคนะคะเราก็จะแวะมาทักทายนะคะทักทายลูกค้าแฟรนไชส์ทุกสาขาเลยนะจ๊ะคนที่ปังคนที่ ต้องการให้เราไปหาทักแชทมาเราไปหาได้ทุกพื้นที่และดันการตลาดให้ทุกช่องทางนะจ๊ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะอยากแวะชิมที่ไหนจุดไหนทักทายมาได้เลยเนาะงั้นกชกรก็ขอแค่นี้ก่อนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
เอา